ปัจจุบันนี้ก็มีกูรูหลายๆท่านได้ออกมาจำแนกแจกธรรม สาธยายธรรมบรรยายธรรมให้เหล่าผู้เจริญศรัทธาทั้งหลาย ได้ฟังพระธรรมของพระศาสดา จะได้มีความเลื่อมใสวิถีชีวิต การใช้ชีวิตจะได้เรียบง่ายดีขึ้นเจริญขึ้น การฟังพระธรรมของพระศาสดาทำให้ การดำเนินชีวิตปกติเรียบง่าย พบแสงสว่างในการดำเนินชีวิตนั่นเอง นะพระธรรมของพระศาสดาจึงเป็น เรื่องจริง เป็นความจริง กูรูหลายๆท่านก็ได้ออกมาจำแนกแจกธรรม จนทุกวันนี้กูรูกลับมาถกเถียงเรื่องพระธรรมจับคู่ทะเลาะกันเขาเรียกเถียงธรรม มันก็หลากหลาย พระศาสดา จึงได้วางระดับชั้นของจิตในการเข้าถึงพระธรรมไว้ นะเริ่มตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามีนะครับพระอนาคามีพระอรหันต์ ระดับของ พระโสดาบันนั้นพระศาสดา ก็ได้บัญญัติเอาไว้ในเรื่องของ สังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบเนี่ยเป็นเรื่องของ นะบ่วงทำให้ติดยึด กับกองทุกข์นั่นแหละ ว่าใครสามารถจะสะบัดหลุดออกไปได้ นะ คนไหนสะบัดหลุดออกได้เยอะคนนั้นก็มีความเจริญในทางธรรม คนไหนที่ติดบ่วงกรรมอยู่ ติดสังโยชน์อยู่ ก็ไม่หลุดไม่พ้นจบปโลกอุปทานว่าตนเอง เป็นพระอรหันต์ชั้น เลิศแล้ว ก็หาได้เป็นความจริงไม่ ต้องดูจิตดูใจตัวเองว่า สอบผ่านไหม สังโยชน์สิบ สักกายทิฏฐิ มีความรู้เห็นชอบหรือยังในพระธรรม นะ ศรัทธา ยังไม่เพียงพอนะ ศรัทธาคำว่าศรัทธาเราต้องรู้จริงเห็นจริงรู้แจ้งเห็นแจ้ง นะ ไม่ใช่ว่าดับหูดับตาศรัทธา ศรัทธาประกอบไปด้วยสติปัญญา พัฒนาปัญญาไปสู่ขั้นสูงสุดนั่นก็คือ ปัญญารู้เท่าถึงความจริง นะครับนะ ตัวที่สอง นะวิจิกิจฉานะครับ นะ วิจิกิจฉาเนี่ย ต้องไม่มีความลังเลสงสัย นะครับนะในพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ตัวที่สามนะครับศีลพจน์ปามาส เราน้อมเราเจริญเราปราศจากความสงสัยแล้ว ต้องมีเพียบพร้อมในเรื่องของไม่ปรามาสศีลนะครับเราปฏิบัติตามศีล ศีลของภิกษุณีก็เท่าไหร่สามร้อยกว่าใช่ไหมอืมเยอะกว่าพระภิกษุนะภิกษุเท่าไหร่ส ร้อยยี่สิบ ข้อบวกเสขียวัตรอีกนะครับเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ทำได้หรือยัง นะตัวตัวที่สี่กามราคะ นะ ดูข้อสอบ ที่พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านวางเอาไว้ ว่าเรา ทำข้อสอบผ่านไปหรือยัง นะ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพจน์ปามาส กามราคะปฏิฆะ นะ พระโสดาบันเนี่ยผ่านสามข้อแรกนะ นะครับนะ ระดับโสดาบัน